พระมหาบุรุษต้องการสแสวงหาหนทางตรัสรู้จึงทรงทรมานตนเองตามคตินิยมของพวกนักบวชเป็นสามวาระวาระที่หนึ่งทรงใช้ฟันกดฟันใช้ลิ้นกดเพดานปากไว้นั่นจนเหงื่อไหลส่งได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัสเหมือนมีผู้มาบีบคอไว้นั่น พรันเห็นว่าไม่ใช่หนทางตรัสรู้จึงเปลี่ยนวิธีอื่นต่อไปวาระที่สองทรงกลั้นลมหายใจเข้าออกให้เดินไม่สะดวกจนเกิดเสียงอู้ในช่องหูทั้งสองปวดพระศีลเสียดท้องและร้อนในพระบรากายอย่างยิ่งแม้จะทุกข์ทรมานอย่างหนักแต่พระองค์ ก็ไม่ได้ย่อทอครั้นเห็นว่านี่ก็ไม่ใช่หนทางตรัสรูจึงเปลี่ยนวิธีอื่นต่อไปวาระที่สามทรงอดอาหารจนสู้ผอมเหี่ยวแห้งผิวพันธุ์เศร้าหมองกระดูกและเส้นเอ็นปรากฏที่พระวรกายมีพระกำลังถดถอยอิดรย ทนทุกทรมานอย่างแรงกล้าพอรูปพระวรากายก็มีเส้นพระโลมาติดมาด้วยเรากระทำทุกรักิริยาทรมานร่างกายจนแม้ผู้อื่นก็ไม่สามารถทำได้ยิ่งกว่านี้แล้ว เหตุไดจึงไม่บรรลุพระโพธิญาณหรือว่าหนทางนี้จะไม่ใช่ทางตรัสรู้พระมหาบุรุษกำลังคุ้นคิดวิตกถึงหนทางตรัสรู้เราจะช่วยยังไงดีนะ่าต้องใช้วิธีนี้ เสียงพินนั้นสายหนึ่งขึงตึงไปพอดีดหน่อยก็ขาดสายหนึ่งหย่อนเกินไปพอดีดเสียงก็ไม่กังวานสายหนึ่งไม่ตึงไม่หย่อนพอปานกลางพอดีดก็บันเกิดเสียงไพเราะก้องกังวานโอ้การปฏิบัติตามทางสายกลางนั่นเองคือหนทางแห่งการตรัสรู้บรรลุพระโพธิญาณ ร่างกายของเราในตอนนี้ไม่สามารถบำเพ็ญเพียรทางจิตตามทางสายกลางได้แน่เจ้าชายสิทธัตถะที่พวกเรายกย่องให้เป็นมหาบุรุษ บำเพ็ญเพียรทรมานร่างกายมานานตั้งหกปียังไม่สามารถตรัสรู้ได้มาถึงตอนนี้ได้ละความเพียรสะละหันไปสวยพระกยายหารอีกจะตรัสรู้ได้ยังไงนั่นนะสิท่านโกนทันยะท่านอวุโสที่สุดในหมู่พวกเราเห็นสมควรว่าจะทำยังไงดีละ่ะถ้าเป็นอย่างนี้จะมาเฝ้าพระใบัติก็ร้ายประโยชน์พวกเราไปจากที่นี่กันเถอะ